สวัสดีค่ะ สาวน้อยชวนแซ่บจ้า มื้อนี้มากินหลังบ้านจ้า หลังบ้าน โอ้ยแมงวัน เอ้า นาโน เอ้า สวัสดีครับดีลูก โอ้ย ไอเอาหอกเอาหอก มีแต่เล็กน้อยเป็นหวัดเป็นไอ มื้อนี้สาวน้อย มากินอยู่หลังบ้าน อยู่เทิงมันเสียงรถแฮงคัก ก็เลยมากินอยู่อันหม่องเฮือนเก็บของ มีแต่อิหยังสารพัด ถังเผาถ่าน มานั่งกับนาโนน้อย มานั่งกับนาโนน้อย สวัสดีครับ นี่ คนเก่ง นาโนกินข้าวปุ้นโชว์พุ้นน่ะ นาโนกินข้าวปุ้นโชว์แม่นบ่ลูก ครับ มา มื้อนี้ตำซั่วแตง ซั่วมั่วซั่ว สารพัด ใส่สไบนาง ใส่สไบนาง มีหน่อไม้สองหน่อ นาโนเอาขนมมาให้สองก้อน มันสิถืกกันน้ำปลาแดกอยู่ เพิ่นสิเผ็ดนี่นะ ขนมสองก้อนสามก้อน มีผักกระเฉดนำเด้อจ้ะ ผักกระเฉด ผักกระเฉด ผักกระถินบ้านเฮานี่แหละ มีทั้งยอด มีทั้งหมากมัน เอาอยู่ข้างเฮือนเนาะ ซั่วมั่วซั่วใส่กันเลย มื้อนี้มาแซ่บๆนำกันบัดทีนี้ จักแม่นอิหยังแหน่พุ้นน่ะ ถั่วงอกก็เอามาใส่ เห็นอิหยังจับมาใส่เบิด กินดู ได้การ ได้การ ไม่ มันจะตกลูก มันเป็นมีดนั่นน่ะ
เป็นมีดบาด
ครับ เดี๋ยวมีดบาดเลย
แม่ มาตะเกนะ
น้องจะกินตัวไหน
พวกแกมัน
มันนี่บ่
แกะออก
โอ้ย มันถืกพริกเนี่ยนะ เบิ่งแม่กัดออก
แกะออก
แกะตรงไหน
แกะออก
แกะตรงนี้วะ มันแกะไม่ได้
บ่กัด
มันอ่อน
บ่กัด
มันแกะไม่ได้ มันยังไม่แก่ลูก มันอ่อน ต้องเลือกออกให้เพิ่น เพิ่นสิเผ็ด นั่น โอ้ย อยากเก็ดน้ำเด้อนี่ พูดนะ เลือกกินเป็นขนาด ซั่วมั่วซั่วสไบนางจ้ะพี่น้อง ตำบ่เผ็ดปานใด ตอนนั้นตำเผ็ดเนี่ย โอ้ย ลำบากกินเจ้าของ โนเดินหนีแม่ไง
โอ้ย มานี่
ครับ
ไม่ป้าไปไหน
ป้านอน
ป้านอนบ่
ครับ
ป้าจะไปไหน นี่ป้าไปจะไปไหน
ป้านอนอยู่ในบ้านนะลูก
ป้าจะไปไหน แม่ป้าจะไปไหน
ป้าจะไปเบิ่งฝน
ป้าจะไปเบิ้งคนบ่
ต้องตอบคำถาม เอา โอ้น้อยใหญ่นี่ โอ้ยโอ้ย ต้องตอบคำถามเพิ่นถามยัง แมงวันโอ้ย แขกบ่ได้รับเตือน ซั่วมั่วซั่วใส่กันเบิด ใครแน่แต่อัดอยู่ในห้อง แต่มันลักไล่เสียงรถ หน้าเฮือนมันอยู่ไกลทาง ไปแล้วนะโน่ กระเทียม ดึงเนี่ย โอ้ เริ่มกินถั่วงอกใส่หลายอันพดแบบนี้ ทั้งยุงทั้งแมงวัน โอ้ย แมงวันมาตอมอย่าว่าสกปรกเด้อ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ห้ามกันบ่ได้เนาะ พวมแก่ พวมจะเป็นหมากอ่อน
บักนาว เดี๋ยว สิมีสากกินอยู่ อื้อหือเหนียว มันพ่วมแก่ มันพ่วมพอกระเทิน น้ำปลาแดกสิริดปึ้งเข้าตา
ซั่วใส่เบิดทุกอย่าง ซั่วสำมะปิ บักแตงก็ใส่ แครอทก็ใส่ สไบนางก็ใส่ อิหยังอีก ข้าวปุ้น น้ำมัน ส้มตำสไบนาง เอ้า บ่แม่น ซั่วแตงสไบนาง นี่ ซั่วใส่หลายอย่าง อื้อหือ สุดยอด บ่ายโมงค่ะ สาวน้อยลงเวรมา ยังบ่ทันได้นอน เสียงอิหยังเนาะ ถืกใจขนาดพี่น้อง หน่อไม้เฮ็ด